หนังสือเสียง สโรชา ฉบับแด่ผู้บำเพ็ญธรรม รวบรวมและเรียบเรียงโดย วรรณา คชเสนี บทที่ 8 นิมิต 3 และฌาน นิมิตคือ เครื่องหมายสำหรับให้จิตกำหนด หรือภาพที่เห็นในใจ ซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งที่ใช้เป็นอารมณ์กรรมฐาน แบ่งเป็น3อย่างตามลำดับความเจริญคือ 1. บริกรรมนิมิต นิมิตขั้นเตรียมหรือเริ่มต้น ได้แก่สิ่งใดก็ตาม ที่กำหนดเป็นอารมณ์ในการเจริญกรรมฐาน เช่น ดวงกสิณที่เพ่งดู ลมหายใจที่กำหนด หรือพุทธคุณที่กำหนดนึกเป็นอารมณ์ว่าอยู่ในใจ เป็นต้น บริกรรมนิมิตในข้อนี้ ผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่ใช้คำบริกรรม หรือภาวนาในใจว่า พุทโธ สัมมาอรหัง นะมะพาทะ นิพพาน หรือ พองหนอ ยุบหนอ เป็นต้น 2. อุคคหนิมิต นิมิตที่ใจเรียน หรือนิมิตติดตา ได้แก่ บริกรรมนิมิตนั่นเองที่เพ่ง หรือนึกกำหนดจนเห็นแม่นยำกลายเป็นภาพติดตาติดใจ เช่น การนึกถึงภาพพระพุทธรูปจนติดตา หลับตามองเห็นเป็นต้น 3. ปฏิภาคนิมิต นิมิตเสมือน นิมิตคู่เปรียบ หรือนิมิตเทียบเคียง ได้แก่ นิมิตที่เป็นภาพเหมือนของอุคคหนิมิตนั่นเอง แต่ติดลึกเข้าไปอีก จนเป็นภาพที่เกิดจากสัญญาของผู้ที่ได้สมาธิ จึงบริสุทธิ์จนปราศจากสีเป็นต้น และไม่มีมลทินใดๆ ทั้งสามารถนึกขยายหรือย่อส่วนได้ตามปรารถนา ภาวนา3ขั้น 1. บริกรรมภาวนา ได้แก่ การกำหนดถือเอานิมิตในสิ่งที่ใช้เป็นอารมณ์กรรมฐาน เช่น จับภาพกสิณ กำหนดลมหายใจเข้าออกว่าอยู่ในใจ นี่เป็นการกำหนดบริกรรมนิมิตนั่นเอง จนมองเห็นภาพกำหนด เช่น องค์ภาพพระเป็นต้น ติดตาติดใจ วงเล็บเปิด อุคหนิมิต วงเล็บปิด จิตก็เป็นสมาธิขั้นต้นที่เรียกว่า คณิกะสมาธิ 2. อุปจารภาวนา ได้แก่ การอาศัยบริกรรมสมาธิ เอาจิตกำหนดอุคหนิมิตต่อไป จนกระทั่งแน่วแน่ เกิดเป็นปฏิภาคนิมิตขึ้น นิวรณ์ก็สงบระงับ วงเล็บเปิด ในกรรมฐานที่ไม่มีวัตถุนึกไว้ในใจ เพียงแต่นึกถึงอารมณ์อยู่ในใจ ไม่มีปฏิภาคนิมิต กำหนดจิตแน่วแน่จนนิวรณ์ระงับไปอย่างเดียว วงเล็บปิด จิตก็ตั้งมั่นเป็นอุปจารสมาธิ 3. อัปปนาภาวนา ได้แก่ การเสพปฏิภาคนิมิตที่เกิดขึ้นแล้วนั้น สม่ำเสมอด้วยอุปจารสมาธิ พยายามรักษาไว้ไม่ให้เสื่อม จนเกิดอัปปนาสมาธิบรรลุปฐมฌาน เมื่อบรรลุปฐมฌานแล้ว ก็เป็นการทำให้ชำนาญในปฐมฌานนั้น และทำความเพียรเพื่อบรรลุฌานขั้นต่อๆไป นี่เป็นผลของสมถภาวนา เครื่องหมายดอกจัน ฌานสี่ วงเล็บเปิด รูปฌานสี่ วงเล็บปิด 1. ปฐมฌาน วงเล็บเปิด ฌานที่หนึ่ง วงเล็บปิด มี วิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตา 2. ทุติยฌาน วงเล็บเปิด ฌานที่สอง วงเล็บปิด มี ปีติ สุข เอกัคคตา 3. ตติยฌาน วงเล็บเปิด ฌานที่สาม วงเล็บปิด มี สุขกับเอกัคคตา 4. จตุตถฌาน วงเล็บเปิด ฌานที่สี่ วงเล็บปิด มี เอกัคคตา อุเบกขา เครื่องหมายดอกจัน สมาธิ3 1. คณิกะสมาธิได้แก่ สมาธิชั่วขณะ 2. อุปจารสมาธิได้แก่ สมาธิจวนจะแน่วแน่ 3. อัปปนาสมาธิได้แก่ สมาธิแน่วแน่ จบบทที่ 8